สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปอ้ายเจิ้นกับเมนูเข้าครัวคลิปนี้นะครับอ้ายเจิ้นจะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆมาทำไก่ทอดกรอบซอสมะนาวนะครับเป็นเมนูอาหารทานเล่นนะครับทำง่ายๆสไตล์อ้ายเจิ้นนะครับ วัตถุดิบก็จะเป็นไก่สดนะครับอ้ายเจิ้นจะใช้ส่วนอกไก่นะครับอกไก่สดๆล้างน้ำให้สะอาด สองชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะครับกับเกล็ดขนมปัง เกลือป่นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวหนึ่งถ้วยตวงกับมายองเนสนะครับ แล้วก็จะมีนมข้นกับพริกไทยป่นนะครับ ส่วนผสมง่ายๆก็จะมีแค่นี้นะครับกับเมนูไก่ทอดกรอบซอสมะนาวนะครับ ขั้นตอนการทำก็จะนำอกไก่นะครับนำมาหมัก กับเกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับแล้วก็จะหมักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเพื่อความนุ่มของไก่นะครับ และในระหว่างนั้นนะครับอ้ายเจิ้นก็จะมาเตรียมจัดผักนะครับ ผักก็จะมีมะนาวสไลด์นะครับแล้วก็มะเขือเทศสไลด์กับกะหล่ำนะครับ ก็จะนำกะหล่ำมาซอยเป็นฝอยๆนะครับรองไปที่จานนะครับกับจัดมะนาวสไลด์แล้วก็มะเขือเทศสไลด์นะครับจัด ใส่จานอย่างสวยงามนะครับ ผักเราก็จะทานกับน้ำซอสกับไก่ทอดนะครับทอดกรอบ ก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อย ความเปรี้ยวความหวานความกรอบของผักนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำน้ำซอสนะครับเราก็จะใช้มายองเนสนะครับ กับนมข้นหนึ่งถ้วยตวงนะครับกับน้ำมะนาวหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ผสม คนให้เข้ากันนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำซอสมะนาวนะครับ หลังจากหมักไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำไก่มาชุบแป้งนะครับแป้งทอดกรอบนะครับ คลุกเคล้าแล้วก็นำไปคลุกกับ เกล็ดขนมปังนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งเตาใส่น้ำมันลงทอดได้เลยนะครับ ทอดใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็มาเบาไฟทอดไปเรื่อยๆนะครับจน สีสันเหลืองน่ารับประทานแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับไก่ทอดกรอบ พอพักน้ำมันจนสะเด็ดนะครับก็นำไก่ทอดกรอบนะครับมาสับเป็นชิ้นๆพอดีคำนะครับเรียงใส่จานอย่างสวยงามนะครับ ตามด้วยน้ำซอสที่เตรียมไว้นะครับราด ลงไปนะครับ สีสันก็จะน่ารับประทานแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไก่ทอดกรอบซอสมะนาวสไตล์อ้ายเจิ้นนะครับนำไปทำกินกันได้นะครับ อาหารทานเล่นสำหรับคลิปนี้อ้ายเจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปอ้ายเจิ้นคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ